อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวขอทานจองนิดนึงนะคะ
ได้ ค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีว่าคุยกับพี่ปุ้ยไว้อะค่ะสนใจจะซื้อรถ
อุณหภูมิ 36.2 โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะล้างมือหน่อยนะคะ
พี่ปุ้ยอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ครับ
พี่ปุ้ยหนูอยากจะได้รถสักคันหนึ่งอะ
จ้ะ อืม
หนูว่าเลิกกับแฟนเก่าหนูแล้วแฟนเก่าหนูอะมัน
เป็นไง
ไปมีคนอื่น
เอาทำไมอย่างนั้นล่ะ
ก็เขาไปมีผู้หญิงคนนั้นอะเขาขับรถเก๋งแต่หนูอะซ้อนมอไซค์อยู่กับเขา
อ๋อ
ทีเนี้ยหนูว่าอยากได้รถคันใหม่
หนูไม่เคยมีรถมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่รถคันแรกของหนูเลย
ปกติใช้รถอะไรกันอยู่อะ
มอไซ
มอไซค์
ค์ซ้อนมอไซค์กับแฟนสองคนนี่แหละ
อืม
ส่วนผู้หญิงคนนั้นนะเขามีรถเก๋งเขาก็เลยไปรถเก๋งด้วยกัน
อ๋อครับ
แต่ทีเนี้ยหนูก็อยากได้รถสักคันนึงเอาที่แบบแรงๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันจะไปสู้กับผู้หญิงคนนั้น
สู้เลยใช่ไหมอะ
ใช่
อย่างนี้ดีไหมน้องมิ้น พี่แนะนำรุ่นนี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องเงินดาวน์ออกรถเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับพี่แนะนำเป็นรถนี่เลย
ได้
อะ ถ้าตามที่น้องมิ้นอยากได้เนาะก็จะเป็นนี่เลยเป็น Honda City เลย เครื่อง 1,000 ซีซีก็จริงแต่เป็นเทอร์โบนะ122แรงม้าถามว่าแรงไหมแรงไล่ทันเลยแหละเขาเนี่ยอ่า
อืม แล้วประหยัดน้ำมันไหมอะพี่
น้องมิ้น ประหยัดประหยัดมากเลยประหยัดมากเลยครับรุ่นนี้ประหยัดแน่นอนนะครับแล้วน้องมิ้นวางงบประมาณจะเอารถไว้ประมาณสักเท่าไหร่ดี
หนูว่ามีเงินออกรถไม่เยอะอะหนูอยากใช้เงินออกรถประมาณไม่เกิน40,000
ไม่เกิน40,000
ใช่
อย่างนี้ไหมพี่ปุ้ยแนะนำเป็นรุ่นนี้เป็นเกรดนี้เลยนะครับราคาตามนี้เป็นเกรด S ดีกว่านะครับก็ราคาสบายๆแล้วก็เดี๋ยวพี่ทำโปรโมชั่นให้น้องมิ้นมีงบอยู่ประมาณสักไม่เกิน 30,000ไม่เกิน 40,000
ไม่เกิน 40,000 แต่ 35,000ก็ได้อยู่
โอเคอยู่ไม่เกิน40,000เนาะ
ใช่ใช่
ผ่อนยาวๆไว้ก่อนดีกว่าเนาะเอาสบายๆเนาะช่วงภาวะแบบนี้เนาะ
ได้ ได้แล้วต้องจองไหมคะพี่
ก็พี่ว่าต้องทำจองไว้ก่อนแล้วก็ทำสัญญาเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสัญญาผ่านเราก็จะรถมาอะไรเงี้ยเราก็จะได้รับเลยไม่ต้องแบบมาช้าเรื่องสัญญาถ้าน้องมิ้นโอเคก็คือจองทำสัญญาเรารถได้เลย
แล้วหนูจะผ่านไฟแนนซ์ไหมอ่ะหนูเงินเดือนไม่เยอะนะ
นะ น้องมิ้นทำ หนูทำงานอะไรพี่ต้องถามก่อน
หนูเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือนหนูประมาณ16,000
พนักงานบริษัท
17,000
16,000 17,000ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ ทำมา4 ปี
อ๋อบรรจุแล้วสิ
บรรจุแล้ว
บรรจุแล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ปุ้ยทำรายละเอียดให้ก่อนดีกว่าเนาะให้น้องมิ้นดู
ได้
มีงบประมาณไม่เกิน40,000 บาทเนาะผ่อนยาวๆสัก7
ใช่
ปี84 เดือนก่อนเนาะเอาสบายๆก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่ทำรายละเอียดให้
ได้ โอเค
นะครับ นี่นะครับเป็นซิตี้เนาะเป็นเกรด S นะครับน้องมิ้นดูไว้เป็นสีที่เลือกไว้ก็คือสีเทานะครับเป็นสีเทานะราคาก็อยู่ที่
ค่ะสีเทา
579,500 นะครับอันนี้นะพี่ปุ้ยทำโปรโมชั่นตามที่น้องมิ้นนั่นเลยออกรถนี่ ไม่ถึง 40,000 ด้วย 30,000 พี่ปุ้ยมีทอนให้ด้วย
โอ้ โหพี่
แล้วก็
ใช้เงินออกรถแค่นี้เองเหรอ
ใช่ 30,000 พี่ยังมีทอนให้น้องมิ้นด้วยนะ
โอ้
ใช้รถจริง
ผ่อนก็ผ่อนไม่แพงผ่อนถูกนิดเดียวเอง
ไม่แพงก็ตามที่อันนั้นไหวด้วยเงินเดือนน้องมิ้นก็ยังเหลือใช้ด้วย
ใช่
นะครับก็โอเคยัง
ของแถมพี่ให้หนูหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ก็เนี่ย20รายการที่ให้หมดเลย
20
ใช่ น้องมิ้นโอเคไหมกับ เงินออกรถนะครับแล้วก็เนี่ยออกรถใช้เงินเท่านี้แล้วก็ค่างวดอยู่ที่เท่านี้7 ปีก็พี่แนะนำว่าช่วงเนี้ยสภาพโควิดด้วยเศรษฐกิจด้วยพี่ว่าทำยาวๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบางทีเงินเราอักกันนี่เงินเผื่อจังหวะเรามีเงินก้อนหรือมีอะไรเราค่อยไปแบบไปโปะไปปิดเอานะ
อืม ได้ค่ะ
เนาะน้องมิ้นไหวที่เท่านี้ไหมนะครับ
จริงๆอ่ะหนูโอเคตั้งแต่ เงินดาวน์แล้วพี่แล้วก็ค่างวดก็ถูกอีกผ่อนแค่เนี้ยแล้วของแถมก็เยอะอีกอ่ะโอเคพี่หนูจองเลย
อ่า อ่า ได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ที่ทำจองแล้วก็เดี๋ยวพี่นัดทำสัญญาเนาะเดี๋ยวรถมาก็คือน้องมิ้นก็จะได้รับรถเลยนะครับกำหนดรั้บรถของน้องมิ้น
ได้ ได
ประมาณช่วงวันที่เท่าไหร่
หนูอยากได้รถ
คร่าวๆก็ได้
30 มกราผลจะออกทันไหมอ่ะ
30 มกราคม ก็ใกล้เคียงก็คือหมายถึงวันนี้ถ้าไม่งั้นน้องมิ้นก็ทำสัญญาไว้เลย
อืมพี่มีรถให้หนูเลยใช่ไหม
ทำ จองไว้ รถมีเลยครับรถมีพร้อมส่งมอบเลยแล้วก็มีสีที่น้องมิ้นอยากได้เลยตอนนี้คือหมายถึงว่าถ้าน้องมิ้นจองทำสัญญา3 วันทำการสัญญาก็อนุมัติแล้ว
โอเค
ถ้าส่งเอกสารทุกอย่างครบแต่ของน้องมิ้นไม่น่าติดปัญหาอะไรเพราะเป็นพนักงานบริษัทฐานเงินเดือนเราก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราพร้อมปุ๊บเราก็ทำสัญญาสัญญาผ่านก็พี่แต่งรถให้น้องมิ้นก็รับรถทันแน่นอนวันที่30
โอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่ปุ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยหนูจองไว้ก่อน
เออ ใช่ ได้เลย ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงพี่ก็โทรหาหนูอีกทีนึงเนาะ
โอเคได้เลยงั้นเดี๋ยววันนี้พี่
โอเค
รับเงินจองแล้วก็ทำจองให้น้องมิ้น
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวทำสัญญากันเนาะ
โอเค
รายละเอียดก็ตามที่พี่ให้เลย
จ้ะหนูจะมีรถไปเยอะเขาแล้ว
เออมีรถขับคราวนี้ละไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วนี่
รถคันแรกของหนูนี่ ซิตี้
นี่เลยนี่แบบนี้เลยสวยงาม
ใช้เงินออกรถก็น้อยค่างวดก็ไม่แพง
ใช่ ใช่คราวนี้แหละ
หนูโอเคหนูชอบหนูจองหนูเอาเลย
โอเคได้
อ่ะเดี๋ยวหนูไปกดเงินโอนได้ไหมคะ
โอนได้โอนได้โอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยใช่
โอนได้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวหนูโอนเข้าบัญชีนะ
ได้แล้วก็ส่งสลิปให้พี่ปุ้ยแล้วก็พี่ปุ้ยทำจองให้
โอเค ได้ค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันรับรถเนาะโอเค
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ น้องมิ้นนะครับ พี่ปุ้ยนะครับจากฉะเชิงเทราฮอนด้าคาร์ อ่าใช่ครับพอดีว่าพี่จะโทรมาแจ้งนะครับผลไฟแนนซ์ของน้องมิ้นอนุมัติแล้วนะครับ
ดีใจจังเลยค่ะพี่ปุ้ยหนูจะมีรถแล้วอะ
น้องมิ้นสะดวกรับรถวันไหนดีพี่ปุ้ยจะได้เตรียมแต่งรถให้ครับ โอเคได้เลยวันที่30นะครับประมาณขยับเลิกประมาณกี่โมงดี9 โมงเนาะ โอเคได้ครับเดี๋ยววันที่30พบกันนะครับ
ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคะแล้วเจอกันวันที่30นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ